อย่าประนีประนอมกับบาป บาปนั้นมันได้คืบจะเอาศอก
CGN Thai.
สวัสดีครับ ผมนุโรจน์ พานิชครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์นะครับ ผมอยากหนุนใจนะครับ1พงศ์กษัตริย์คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ในการที่อิสราเอลได้มีกษัตริย์มากมายนะครับ ให้เราได้มาเรียนรู้ด้วยกัน1พงศ์กษัตริย์ครับต่อจากในพระธรรมซามูเอลนะฮะแล้วแบ่งเป็น3ส่วนด้วยกันนะครับจำง่ายๆเลยครับ ส่วนแรกครับคือดาวิดครับการสิ้นพระชนม์ดาวิดแล้วก็ซาโลมอนได้ขึ้นครองราชย์นะครับ ส่วนที่2ครับความรุ่งเรืองของซาโลมอนใช่ไหมครับและการสร้างพระนิเวศพระเจ้าครับและส่วนที่3ครับเมื่อซาโลมอนตายลงก็มีการแยกอาณาจักรเหนือและใต้จำสั้นๆเลยนะครับ1พงศ์กษัตริย์ครับ ดาวิดรักสุดใจใช่ไหมครับซาโลมอนแค่ครึ่งใจและแบ่งแยกเป็น2อาณาจักรครับเหนือและใต้นะครับนี่คือในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์ครับวันนี้จะพาพี่น้องนะครับมาเฝ้าเดี่ยวต่อนะครับในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์นะครับบทที่20ครับข้อที่1ถึงข้อที่12ครับ
1 พงศ์กษัตริย์ บทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 12
เบนฮาดัดกษัตริย์ซีเรียทรงรวบรวมกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์ มีกษัตริย์32องค์ขึ้นกับพระองค์ พร้อมกับม้าและรถรบ และพระองค์เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรีย สู้รบกับเมืองนั้น และได้ส่งผู้สื่อสารเข้าไปในเมือง หาอาหับกษัตริย์อิสราเอล ทูลพระองค์ว่า เบนฮาดัดตรัสดังนี้ว่า เงินและทองของท่านเป็นของเรา บรรดาภรรยาและบุตรที่ดีที่สุดของท่านก็เป็นของเราด้วย และกษัตริย์อิสราเอลตรัสตอบว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพเจ้า ดังที่ท่านว่ามานั่นแหละ ข้าพเจ้าเป็นของท่าน รวมทุกอย่างที่ข้าพเจ้ามีอยู่นั้นด้วย บรรดาผู้สื่อสารได้กลับมาอีกกล่าวว่า เบนฮาดัดตรัสดังนี้ว่า เราส่งข่าวมายังท่านว่า จงมอบเงินและทองของท่าน ภรรยาและบุตรของท่านแก่เรา แต่พรุ่งนี้ ประมาณเวลานี้ เราจะส่งข้าราชการของเราไปหาท่าน พวกเขาจะค้นวังของท่าน ค้นบ้านข้าราชการของท่าน สิ่งใดที่ต้องตาของท่าน เขาจะหยิบเอาไป แล้วกษัตริย์อิสราเอลได้เรียกประชุมพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของแผ่นดิน ตรัสว่า ขอตรองดูเถิด ดูว่าชายผู้นี้หาเรื่องเดือดร้อนให้เราเพียงไร เพราะเขาให้คนมาเอาเมียและลูกของเรา ทั้งเงินและทองของเรา และเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเขา บรรดาผู้ใหญ่และประชาชนทั้งสิ้นก็ทูลพระองค์ว่า อย่าทรงฟัง อย่าทรงยอมพะยะค่ะ พระองค์จึงรับสั่งแก่ผู้สื่อสารของเบนฮาดัดว่า จงไปทูลพระราชาเจ้านายของเราว่า ทุกสิ่งที่ท่านเรียกร้องจากผู้รับใช้ของท่านในครั้งแรกนั้น เราจะทำตาม แต่สิ่งนี้เราทำไม่ได้ และผู้สื่อสารก็จากไป และกลับมารายงาน เบนฮาดัดส่งข่าวกลับมาอีกว่าถ้าผงคลีแห่งสมาเรียจะพอแก่คนที่ติดตามเรามาสักคนละหยิบมือหนึ่งก็ขอให้พระทั้งหลายลงโทษเราและยิ่งหนักกว่า และกษัตริย์อิสราเอลตรัสตอบว่าจงทูลท่านว่าขอท่านผู้ที่สวมเกราะอย่าอวดอ้างอย่างผู้ที่ถอดเกราะแล้วเลยเบนฮาดัดทราบข่าวนี้ขณะที่กำลังดื่มอยู่กับบรรดากษัตริย์ที่ในเพิงท่านก็สั่งพวกข้าราชการของท่านว่าจงเข้าประจำที่ และเขาทั้งหลายก็เข้าประจำที่เพื่อต่อสู้กับเมืองนั้น
พี่น้องครับ พระธรรมตอนนี้ตัดจากเมื่อวานเลยนะครับที่บอกว่าพระเจ้าทรงโปรดดูแลแล้วก็พูดถึงเอลียาพระธรรมตอนนี้นะครับบทที่20ปุ๊บมาพูดถึงกษัตริย์อาหับนะครับซึ่งรบกับคนซีเรียครับพี่น้องเราทราบใช่ไหมครับว่าอาหับเป็นกษัตริย์ของซามาเรียก็คืออาณาจักรเหนืออิสราเอลใช่ไหมครับพบว่าอาหับเป็นกษัตริย์ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่เอาพระเจ้า และตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นตอนที่ได้ต้องสู้รบนะครับพี่น้องครับ กษัตริย์เนี่ยไม่ชอบการสู้รบแน่นอนเกิดความไม่สงบครับ กษัตริย์อาหับตอนนี้นะครับต้องสู้กับซีเรียครับนี่คือความเข้มข้นของการต่อสู้ ซีเรียนะครับนำโดยกษัตริย์เบนฮาดัด เป็นกษัตริย์ซีเรียครับแล้วก็เรียกว่ามีเผ่าต่างๆที่ปกครองบริวารอีก32เผ่าหรือมีกษัตริย์อีก32พระองค์เนี่ย32องค์เนี่ยอยู่ภายใต้เบนฮาดัดเบนฮาดัดพร้อมกองทัพใหญ่ พร้อมแล้วเอารถม้ารถรบมากมายพี่น้องครับโอ้โหผมนึกภาพตามแล้วโอ้โหแบบเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มาล้อมกรุงซามาเรียของอิสราเอล นึกภาพนะครับ ถ้าเป็นอาหับกษัตริย์ซามาเรียอยู่โอ้โห ตื่นมาพบว่าถูกล้อมไปแล้วนะแล้วก็มีคนมากมายมหาศาลมี รถรบรถม้ามากมายมาล้อมเนี่ยพี่น้องครับ หัวใจของอาหับอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับพบว่า อาหับนะฮะยอมจำนนครับง่ายๆเลยเพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้ out of number เป็นภาพที่ไม่สามารถสู้ได้เลยครับในข้อที่2บอกว่า กษัตริย์เบนฮาดัดนะก็จึงส่งผู้สื่อสารบอกว่าจะยึดเอาเงินเอาทองเอาภรรยาเอาผู้หญิงเอาบุตรอะไรทั้งหลายเนี่ยยึดหมดเลย ยอมไหม อาหับทำอะไรไม่ได้เพราะว่าดูแล้ว สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าต่างกันมากเลยเนี่ย อาหับก็เลยยอมแล้วกันสักพักนะครับในข้อ6เบนฮาดัดก็เผยท่าแท้แล้วครับมาบอกอีกว่าอันนี้เอาทุกอย่างเลย อุตส่าห์ยอมแล้วนะครับตอนนี้เอาทุกอย่างเลย อาหับก็ยอมไม่ได้นะครับจึงต้องเกิดการต่อสู้กันเมื่อเราอ่านไปเมื่อครู่ใช่ไหมครับ และเบนฮาดัดก็เตรียมที่จะถล่มซามาเรียให้ราบคาบเป็นหน้ากองน้องครับอย่าหนุนใจแล้วนะครับอาหับ แม้เป็นกษัตริย์ที่ไม่ดี นะครับแต่พระเจ้าก็มีพระเมตตา นะพี่น้องเรารู้ไหมครับว่าในสิ่งนี้พระเจ้ามาสอน อาหับอย่างมากมายเพื่ออยากให้อาหับได้รู้ว่าในท่ามกลางความยากลำบากพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดผมอยากพูดถึงอาหับในตอนนี้นะครับการที่เขาเกิดปัญหามากมายเพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์ที่มีความบาปพี่น้องครับอย่าหนุนใจว่าความบาปนะครับเปรียบเหมือนปรสิตนะครับ ที่มันมากัดกินชีวิตของ host ของเราเนี่ยเป็นปรสิต parasite เนี่ยนะที่มันมากัดกินชีวิตของเราเราจะค่อยๆตายลงอาจจะไม่ตายทันทีทีเดียวนะครับ ผมบอกว่าบาปก็สบายดีพี่ไม่เป็นไรหรอกทำบาปนิดๆหน่อยๆหอมปากหอมคอไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะเอเฟซัส 4:27 บอกอย่าให้โอกาสแก่มารเลย นะครับอย่าทำบาปนะครับอย่าหนุนใจเรา บางคนบอกว่าไม่เป็นไรมั้งเราอะลุ่มอล่วยกับบาปหรือว่าประนีประนอมนะพจนานุกรมฉบับปี 2554 นะครับคำว่าประนีประนอมกับบาปเนี่ยหมายถึงการที่เราอะลุ่มอล่วยกับบาปอะลุ่มอล่วยครับพี่น้องครับเราอะลุ่มอล่วยกับบาปไม่ได้นะครับอย่าหนุนใจเรานะครับเราจะไม่ประนีประนอมกับบาปนะครับจอห์นบัญญันผู้เขียนหนังสือได้บอกไว้อย่างดีมากๆบอกว่ารูรั่วเพียงรูเดียวจะทำลายเรือได้ บาปเพียงบาปเดียวครับ ก็จะทำลายชีวิตของเราได้นะอย่าหนุนใจนะครับอย่า เล่นกับบาปนะอย่าประนีประนอมกับบาปหนุนใจเรานะครับอย่าเป็นเหมือนอาหับที่ทำบาปจนเกิดปัญหาอย่างมากมายน้องครับใน National Geographic นะครับได้ลงภาพปกปีนึงเนี่ยเป็นต้นสนที่มีเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับชื่อว่าต้นสนซิคัวยานะครับอายุ 3,200 ปีนะครับที่แคลิฟอร์เนียสูงเกิน100 เมตรหนักกว่า 3,000 ตันนะฮะ ภรรยาและผมเคยไปที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยผมก็อยากไปเที่ยวมากเลยภรรยาผมนะครับคุณหมอวันก็พาไปดูต้นสนซะเป็นต้นสนเบ้อเร่อเลยครับใหญ่นะครับแล้วเป็นต้นสนที่ใหญ่สุดในโลกด้วยนะสูงเป็น100 เมตรแล้วใหญ่มากเลยครับแบบ เป็นหลายสิบคนโอบได้เลยนะฮะ ต้นแข็งแรงเปลือกแข็งทนทานอายุเป็นร้อยๆปีนะครับอันนี้ต้นซิเคียเนี่ยอายุ 3,000 กว่าปีเลยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับแข็งแรงมากแต่ล่าสุดพบว่านะครับ ต้นสนเหล่านี้เริ่มตายลงฮะคนก็งงมากนัก พฤกษวิทยาทั้งหลายก็ไปศึกษาดูพบว่าภาวะโลกร้อนทำให้แมลง beetle กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในต้นสนนะครับแล้วกัดกินจากภายใน แม้เปลือกภายนอกแข็งแรงทนทานฟ้าผ่าแดดฝนไม่เป็นไรเลยนะครับแต่ภายในถูกกัดกินครับ และสุดท้ายต้นสนก็พังทลายลงมา ชีวิตเราครับ อย่าให้ความบาปมากัดกินภายในชีวิตของเรานะครับหนุนใจเรานะครับ อย่าให้บาปอย่าประนีประนอมกับมัน อย่าให้บาปเล็กๆนั่นแหละเป็นเหมือนแมลง beetle เล็กๆเนี่ยมากัดกินภายในซีโคยาต้นสนที่แข็งแรงพังทลายฉันใด เราอย่านึกว่าเราแข็งแกร่งนะครับ อย่าประนีประนอมกับบาปอย่าหนุนใจเรานะครับอย่าประนีประนอมกับบาปเพราะบาปนะครับได้คืบจะเอาศอกนะครับอย่าหนุนใจเรานะครับรักษาชีวิตของเราให้ดีนะครับอธิษฐานเพื่อเราทุกคนข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์สำหรับ ชีวิต ที่อาหับได้เผชิญความยากลำบากเพราะบาปผิดของเขาอย่างมากมายพระบิดาเจ้าอวยพรเราทุกคนด้วยเถิดให้เราไม่ประนีประนอมกับบาปให้เราไม่ประมาทกาดไม่ตกข้าแต่พระบิดาเจ้าหนุนจิตชูใจเราทุกคนร่วมกันในเวลานี้ขอพระเจ้ารักษาใจเราชำระหัวใจของเราขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคนร่วมกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านให้เราได้กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ทั้งช่องทาง Facebook YouTube ให้กับ CGN THAI นะครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถแชร์แบ่งปันพระพรอธิษฐานเผื่อและสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ครับพี่น้องไม่เพียงแต่อธิษฐานเผื่อหนุนใจนะครับอยากให้เราได้ถวายเผื่อ CGN thai ด้วยกันครับพี่น้องสามารถเป็นพระพรร่วมกันได้นะครับ